GPS นะครับ เดี๋ยวนะครับ นักบินชูรีโมทหน่อยครับ พ้นชูรีโมทหน่อยชูจะออกไปเลย นี่นะครับผม ไม่ได้บังคับนะครับผม โอเคครับผม เฮลิคอปเตอร์กันเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับ วันนี้จะมาส่งงานนะครับผมเป็นงานเซตกล่อง H1 นะครับ <coughs> ลูกค้าเอามา ส่งซ่อมนะครับ เนื่องจากว่ามันบินไม่ได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาบางจุดที่จะต้องซ่อมแก้ไขนะครับ <coughs> โอเคครับผม เรื่อง mechanic ก็ซ่อมหมดแล้วนะครับ ตัวกล่องที่บินไม่ขึ้นตอนนี้ก็เซตให้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะบินได้นะครับผม เดี๋ยวจะไป test กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไป test บินเนี่ย จะมาดูวิธีการเล่นก่อนนะครับ อันนี้ตั้งสวิตช์ขวาเอาไว้ให้เป็น Start Stop Motor นะครับผม ก็คือ สวิตช์ D นะครับ สวิตช์ D ดันลงเนี่ยนะครับ ก็คือตัดคันเร่งนะครับ ดันขึ้นคือ Start นะครับ ส่วนสวิตช์นี้นะครับจะเป็น Flight Mode นะครับผม ถ้าดันขึ้นสุดนะครับ ก็จะเป็น 3D Mode นะครับ ก็คือบินด้วยมือตัวเองล้วนๆนะครับ มาตรงกลางเป็นระบบ GPS คือล็อกตำแหน่งล็อกความสูงนะครับ แล้วก็มาล่างสุดเป็น Return Home นะครับ บินกลับมาจอดเอง โอเคครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Volume นะครับ เป็นโหมดของบินวงกลม ถ้าหมุน Volume มาตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น Circle Mode ลำก็จะบินเป็นวงกลมนะครับ สูบหมุน Volume มาล่างสุดก็จะเป็นเลข 8 นะครับ บินเป็นเลข 8 นะครับผม หมุนกลับมาที่ซ้ายมือสุดก็จะเป็นเข้าสู่โหมดปกติ นะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ volume ก็เพราะว่าสวิตช์ สองจังหวะของ i6x มีเพียงตัวเดียวคือสวิตช์ C นะครับ นอกนั้นเป็นสวิตช์จังหวะเดียวนะครับผม โอเค ก็เลยประยุกต์ใช้งานใช้ volume นะครับ จะได้ใช้ flight mode ได้ครบนะครับ ส่วนลำนี้เจ้าของบอกว่าไม่ต้องเซตหงายท้องนะครับ ไม่ต้องเซตหงายท้องก็เลยไม่ได้ add สวิตช์ invert เอาไว้ให้นะครับผม โอเคครับ ก็จะบินปกติจะไม่บินหงายท้องนะครับฮอสเกลด้วยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองไปบินกันครับ งานเซตของพลกับอ้นนะครับผม เดี๋ยวไปส่งงานกันครับ test บิน ส่งงานฮอสเกลครับผม EC นะครับ ติดกล่อง H1 ใส่ gyro GPS นี่นักบินนะครับ โทนี่อ้น เดี๋ยวบิน manual ก่อนนะครับ
ตั้งไว้ที่ อะไรวะเจ็ด
อันนี้ test บิน manual นะครับ โอเคครับผมเล่นหางเล่นอะไรปกติ โอเคครับ เดี๋ยว test GPS นะครับ เพราะว่าแบตไม่ได้ชาร์จมาเต็มนะครับ
ดูไฟก่อน
มีก้อนเดียว เดี๋ยวเช็ค GPS ก่อน กด GPS
เขียวไหม
เขียวอยู่ เขียวค้างแล้ว เพราะว่าต้องเช็คดาวเทียมก่อนนะครับ โอเคครับโหมด GPS นะครับ เดี๋ยวนะครับนักบินชูรีโมทหน่อยครับ พ้นชูรีโมทหน่อยชูจะออกไปเลย นี่นะครับผม ไม่ได้บังคับนะครับผม โอเคครับผม เฮลิคอปเตอร์กันเองนะครับ โอเค อันนี้นะเพราะแบตเราชาร์จมาไม่เต็ม โอเคครับเดี๋ยวเตรียมลงจอดนะครับเพราะว่านิ่งแล้วครับ เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้นะครับ test เรียบร้อย เนื่องจากแบตเตอรี่มันเป็น 2,200 นะครับก้อนเล็กแล้วเราชาร์จมาไม่เต็ม แต่โหมด GPS นิ่งแล้วเพราะเราปล่อยรีโมทได้แล้วเพราะฉะนั้นโหมดอื่นเขาก็ทำงานปกตินะครับ โอเคครับเนื่องจากวันนี้มันครึ้มนะครับเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปนะครับแต่งานมันเสร็จแล้วก็เลยมาทำคลิปบิน GPS นะครับผมเพราะว่าบิน manual ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วโอเคครับนิ่งตามคลิปครับผม ปล่อยรีโมทได้กล่องกันทำงานปกติ ส่งงานครับโอเคครับสวัสดีครับมาบินกันครับคนรัก RC ทุกท่าน